ยี่สิบเจ็ด เมษายน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จัดพิธีเปิดสระว่ายน้ำชลเดช และเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ RBRU Swimming Championship สองพันยี่สิบสี่ ของสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ซึ่งสระว่ายน้ำชลเดช ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดให้เป็นสถานที่สำหรับฝึกสอนกีฬาว่ายน้ำ ให้แก่นักเรียนและนักศึกษาของมหาวิทยาลัย รวมทั้งให้บริการด้านการส่งเสริมสุขภาพของบุคลากรและประชาชนทั่วไป ในส่วนของการจัดการแข่งขันว่ายน้ำนั้น มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนานักกีฬาว่ายน้ำระดับเยาวชนสู่ความเป็นเลิศ พร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมระหว่างสโมสรที่เป็นสมาชิกของชมรมกีฬาว่ายน้ำให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หนึ่ง พฤษภาคม สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำร่างแผนพัฒนา Smart Local University ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับฐานความรู้ ความเข้าใจ และระดมสมองร่วมกันอภิปรายโครงสร้างของร่างแผนพัฒนาดังกล่าว โดยมีการวางเป้าหมาย ในการพัฒนามหาวิทยาลัยตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีการจัดการศึกษาในสภาพแวดล้อมอัจฉริยะ พร้อมทั้งสร้างสภาพแวดล้อมทางการศึกษาของอาจารย์และนักศึกษาให้ดีขึ้น สอง พฤษภาคม ที่ชุมชนหนองบัว คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ให้การต้อนรับนางสาวสุนีเลิศเพียรธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และทีมนักนโยบายและแผนชำนาญการ จากกระทรวงการอุดมศึกษา ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรม เสริมพลังชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งระบบการจัดการป่าชายเลน โดยโครงการนี้มุ่งส่งเสริมการจัดการขยะพลาสติกที่เกิดขึ้น จากการใช้เป็นภาชนะเพาะปลูก โดยชุมชนร่วมเปลี่ยนขยะพลาสติกในท้องทะเลเป็นอิฐบล็อก เพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ในการสร้างศูนย์เรียนรู้ สี่ พฤษภาคม ภาควิชาพลศึกษา และสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี สมาคมยิมนาสติกลีลาสิงห์ และสถาบันฝึกสอนกีฬายิมนาสติกกว่า สิบสี่ สถาบันทั่วประเทศ จัดโครงการประเมินทักษะความสามารถด้านกีฬายิมนาสติกครั้งที่ สาม งานนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถภาพทางกายและมีบุคลิกภาพที่ดี ช่วยในการฝึกสมาธิและยังเป็นพื้นฐานของกีฬาอื่นๆให้กับเด็ก เยาวชนที่สนใจ เพื่อนำไปปรับใช้กับการออกกำลังกายและเล่นกีฬา หรือกิจกรรมทางกายที่ใช้ทักษะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบกีฬายิมนาสติกได้อย่างถูกต้อง ห้า พฤษภาคม ที่ไมด้ากอล์ฟคลับกาญจนบุรี คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ร่วมโครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพการบริหารงานสนามกอล์ฟ พร้อมประชุมความร่วมมือกับบริษัท Power ไนน์ Golf Tour Thailand กรณีปรับปรุงสนามกอล์ฟรำไพพรรณี สิบแปด หลุม โดยมีคุณมีนเซ และทีมตัวแทนจากบริษัท Power ไนน์ ร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการดำเนินการปรับปรุงสนามกอล์ฟรำไพพรรณีให้เป็นสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุม พร้อมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์ การร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน นอกจากนี้ยังมีการวางแผนพัฒนา ระบบการเรียนการสอนกีฬากอล์ฟให้แก่นักศึกษาในอนาคตอีกด้วย แปด พฤษภาคม กองนโยบายและแผน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การทบทวนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัย ให้ตอบรับการเปลี่ยนแปลงในยุค Disruption รวมถึงการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เก้า พฤษภาคม ที่อาคารศูนย์การเรียนรู้ ไทย พี บี เอส กรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ร่วมการประชุมและร่วมงานแนะนำเครือข่ายศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อสาธารณะ และเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่น พร้อมทั้งร่วมลงนามแสดงเจตนารมณ์ในการผลักดันให้เกิดศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อสาธารณะระดับภูมิภาค และเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่น การลงนามครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก คุณสบายใจวงศางาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมความร่วมมือ สำนักพัฒนาองค์กรวิชาชีพและส่งเสริมการบริหารอย่างทั่วถึง รองศาสตราจารย์ดรวิลาสินีพิพิธกุล ผู้อำนวยการไทย พี บี เอส และรองศาสตราจารย์ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง ประธานกรรมการนโยบายไทย พี บี เอส ร่วมลงนามพร้อมกับเครือข่ายสถาบันการศึกษา เก้า แห่ง สิบสาม พฤษภาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูลทองอร่ามอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ร่วมประชุมเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานทางการศึกษา และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนางสาวอรวรรณคำมาก ศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี นำหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ หน่วยงาน สิบสาม พฤษภาคม สำนักบริการวิชาการ จัดโครงการสัมมนาผลตอบแทนทางสังคม ที่มีคุณค่าต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลตอบแทนทางสังคม ของโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ให้แก่บุคลากร ในการพัฒนา ปรับปรุงโครงการ หรืองานวิจัย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สิบห้า พฤษภาคม สำนักบริการวิชาการ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการพัฒนาแนวคิด สู่การเป็นนวัตกรชุมชนรุ่นที่สอง เพื่อสร้างทักษะและองค์ความรู้ให้ต้นแบบนักนวัตกร มีการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่น ยกระดับขีดความสามารถของชุมชน เพิ่มทักษะอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่น สามารถพึ่งพาตนเองและจัดการตนเองได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม โครงการจัดตั้งสถาบันนานาชาติ จัดโครงการ International Exchange Camp สองพันยี่สิบสี่ เพื่อสร้างบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยให้มีความเป็นสากล ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษา ให้กับนักศึกษาและบุคลากรที่เข้าร่วมโครงการ รวมถึงการเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยเครือข่ายในต่างประเทศ ได้รู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในแง่มุมต่างๆ มากยิ่งขึ้น โดยกิจกรรมประกอบด้วย การเรียนรู้การผลิตเครื่องประดับจากวัสดุท้องถิ่น การเรียนรู้การทำอาหารไทย การเรียนรู้ดนตรีไทย การเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว สังคมและวัฒนธรรมภายในจังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วย สิบเจ็ด พฤษภาคม จัดการประชุมบุคลากรสายวิชาการ เพื่อแถลงนโยบาย และเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมดังกล่าว มีการแนะนำบุคลากรใหม่ การแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น การมอบเกียรติบัตรให้กับบุคลากรที่ทำผลงานทางวิชาการ ระดับรองศาสตราจารย์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ตามด้วยการแถลงผลการดำเนินงานของคณะผู้บริหาร การมอบหมายงานในตำแหน่งบริหารต่างๆ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้บุคลากร ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เสนอแนะแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย สิบเจ็ด พฤษภาคม มหาวิทยาลัยทำพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ กับ Universitas Bhinneka พี จี อาร์ ไอ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย โดยบันทึกความเข้าใจฉบับนี้ เป็นความร่วมมือทางด้านวิชาการ การแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร การร่วมพัฒนาคณาจารย์และผู้เรียน รวมทั้งการประสานองค์ความรู้ ในการพัฒนาสถาบันการศึกษาร่วมกัน งานนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอร่ามอธิการบดี เป็นผู้ลงนามฝ่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และดรเยปิเซตยาภูลวานนาติ เป็นผู้ลงนามฝ่าย Universitas Bhinneka พี จี อาร์ ไอ ซึ่ง Universitas Bhinneka พี จี อาร์ ไอ นับเป็นสถาบันการศึกษาจากสาธารณรัฐอินโดนีเซียแห่งแรก ที่ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สำนักงานอธิการบดี จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ เพื่อให้พื้นที่มหาวิทยาลัยมีความสวยงาม ร่มรื่น และเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์ โดยในปีนี้ได้ทำการปลูกต้นชัยพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย ที่บริเวณอาคารโรงยิมปิด และรอบสระว่ายน้ำชลเดช นอกจากนี้ยังได้นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ที่ผ่านกระบวนการผลิตปุ๋ยด้วยไฟฟ้า ซึ่งเป็นผลผลิตของโครงการสำนักงานสีเขียว มาทดลองใช้ปลูกพืชในครั้งนี้ด้วย ยี่สิบสอง พฤษภาคม จัดพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอร่ามอธิการบดี และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยให้การต้อนรับ หม่อมหลวงสิริเฉลิมสวัสดิวัฒน์ คณะกรรมการมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณี พร้อมผู้แทนส่วนราชการ คณาจารย์ นักศึกษาเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ เจ็ด โดยมีนายณัฐพงษ์พัฒนรัตน์ ปลัดจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธี สรุปผลการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภูมิศาสตร์ภาคกลางครั้งที่ สามสิบสอง บัวสายเกม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี โดยการแข่งขันครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้ สิบ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง เป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันจากทุกมหาวิทยาลัย โดยเหรียญทองได้แก่ ฟุตบอลทีมชาย ฟุตซอลทีมชาย บาสเกตบอลทีมชาย วอลเลย์บอลทีมชาย วอลเลย์บอลทีมหญิง วอลเลย์บอลชายหาดทีมชาย เปตองบุคคลหญิงประเภทชูตติ้ง หมากรุกไทยบุคคลหญิง หมากรุกไทยบุคคลชาย และหมากฮอสบุคคลหญิง เหรียญเงินได้แก่ อีสปอร์ตอารีนาออฟเวเลอร์ทีมชาย และวอลเลย์บอลชายหาดทีมหญิง เหรียญทองแดงได้แก่ อีสปอร์ตอารีนาออฟเวเลอร์ทีมหญิง เปตองบุคคลหญิง และหมากรุกไทยบุคคลชาย